ใครที่มีอาการเหล่านี้บ้างคะ ปัสสาวะมีกลิ่นแรงมาก ปัสสาวะมีสีเข้ม ปัสสาวะมีฟอง ปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะบ่อย ใครที่ชอบทานยาประจำนะคะ เป็นเวลานาน ทานยาเยอะ ทานอาหารเสริมนะคะ เพราะสุเป็นคนหนึ่งค่ะที่ปัสสาวะมีกลิ่นแรงมาก แล้วก็ปัสสาวะมีสีเข้มนะคะ เนื่องจากทานอาหารเสริมเยอะ แล้วก็ทานยาประจำเยอะนะคะ แนะนำให้ทานห่อนี้ค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของระบบไตนะคะ ดื่มนะคะ วันละ 1-2 แก้วค่ะ รสชาติทานง่ายค่ะ ทานไปนะคะ ประมาณ 3 ซอง จะบอกว่าปัสสาวะไม่มีกลิ่น ปัสสาวะสีไม่เข้มค่ะ แล้วก็ไม่มีฟองเนาะ ใครนะคะที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ ต้องการที่จะดูแลในเรื่องของระบบไตนะคะ ฟื้นฟูไต แนะนำให้ทานห่อนี้เลยค่ะ แล้วใครที่เป็นไตนะคะ ต้องการที่จะฟื้นฟูค่าไตนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็นชามาโนดห่อสีฟ้าที่เน้นในเรื่องของไตนะคะห่อละ 290 บาทเองค่ะ ดื่มทุกวันคือจะบอกว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ดื่มทุกวันนะคะ สุขภาพดีขึ้นทุกวันนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ รีบค่ะ สั่งไปลองทานนะคะ ก่อนที่จะสายเกินแก้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ชาสมุนไพรมาโนดดูแลไตค่ะ